กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบักแน็ต แชลแนลครับวันนี้ผมจะมา ตกปลานะครับ นี่ครับเหยื่อที่ผมจะใช้ก็ นี่ครับ จำสูตรไหมครับเหม็นเน่าไปแล้วครับ ขึ้นลาครับเหยื่อขึ้นลาไม่รู้ว่าปลากินเปล่าครับ ก็บอกว่า ยิ่ง เหม็นยิ่งปลากินดีนะครับ วันนี้ผมจะตกเป็นตะกร้ออันนี้ครับ ตะกร้อไข่ครับผมซื้อมา1อันครับ นี่ครับ เบอร์6เซนนะครับ นี่แกะแล้วมาใส่เลยครับ แล้วผมก็จะไปขว้างแล้วผมก็จะตกนะครับ วันนี้ลมแรงมากครับ เย็นชื่นใจครับ เดี๋ยวผมขอเก็บกันครับ เดี๋ยวมันจะปลิวไปครับลมแรง เดี๋ยวผมปั้นเหยื่อเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ ดูกันครับว่าใหญ่หรือเปล่า โอ้ก็ ไซส์ ผมถามเจ้าของร้านแล้วครับ7 เซนก็ประมาณเท่านี้ครับแต่ว่า ไม่ได้ตกนานครับแล้วก็ไข่ พันแล้ว พันกันหนามครับ เดี๋ยวขอแกะน้ำมาก่อนครับมันก็ ดูครับว่าเข้าได้กี่นิ้วครับเข้าได้ประมาณ อุ้ย 3-4 นิ้วครับนี่ครับ ประมาณ3 นิ้วครับหัวปลาก็ไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นผ้าถุงครับเดี๋ยวผมเอาเหยื่อใส่เลยแล้วผมจะไปขว้างครับ ครับ ครับเหยื่อของผม มันก็ขึ้นลาแล้วครับ ไม่รู้ว่า บอกว่าขึ้นยิ่งขึ้นหลาย กลิ่นนี้แบบสุดยอดแล้วครับ เดี๋ยวผม ใส่เลยแล้วกัน นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะขว้างเลยครับ นี่ครับ ผมก็ปั้นลูกออกมาเท่านี้ครับ ผมไม่มีสูตรอะไรมากครับผมก็จะขว้างเลยนะครับ ผมจะขว้างเป็นสระนี้นะครับ ผมก็ขว้างไปแล้วครับ นี่ครับล็อกหมดเอ็นเลยครับ ไม่ได้ใส่เอ็นเยอะนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตั้งเอ็นครับเดี๋ยวผมขอตัวไปตัดไม้ก่อนครับ นี่ครับผมจะตัดไม้เลยครับ บอกก่อนเลยว่าลมแรงมากครับ ตั้งเอ็นนี่ไม่อยู่แล้วครับต้องใช้เหยื่อเอาเหยื่อลูกน้อยๆครับไปแตะตรงเอ็นครับ ผมไม่ได้เอาตะกั่วครับตะกั่วลืมเอามาครับโอเคครับเดี๋ยวรอรับชมกันครับ มีกระตุกครับมีกระตุก ไอ้งัว เหยื่อหมดครับ มีกระตุกครับ นะครับเดี๋ยวเราเป็นเหยื่อใหม่ครับใส่เหยื่อครับ มาแล้วครับตัวแรก นี่ครับตัวแรก นี่ครับปลาหมอน้อยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวหมุนกลับมากันครับ ครับเดี๋ยวผมจะขว้างไป หน้าข้างๆบัวนะครับ เห็นปลามันบ้วนกิน เหยื่อหัวอาหารที่ลอยอยู่นะครับ ปลาหมอมาอีกแล้วครับ นี่ครับปลาหมอ <laughs> ปลาพยาบาลครับ มาอีกหนึ่งตัวดิ้น นี่ครับเดี๋ยวผมขอปลดกันครับ ตัวประมาณสัก2 นิ้ว 3 นิ้ว 2 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้ว 3 นิ้ว นิดๆครับ ไม่ใหญ่มากครับ ตัวมันจะกลมๆครับ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณสัก2-3 นิ้วครับ2 นิ้ว 3 นิ้ว ตัวไม่ใหญ่มากครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูต่อครับ ก็ปั้นลูกครั้งนี้ครับ ตะข่าย6 เซนนะครับ ดูครับเอ็นไม่ได้ใส่เยอะครับจะหมดรอกแล้วครับ โอเคครับผมก็จะมาบอกสูตรที่ผมหมักไปนะครับ ผมก็ใช้เป็น ขนมปังแล้วก็ ขนมปังมือสีเขียวนะครับ แล้วก็โอเมก้า3นะครับ แล้วก็ ลำ แต่หัวอาหารปลาดุกผมไม่ได้ใส่นะครับผมลืมใส่ ผมใส่แค่นี้ครับแล้วมันก็ขึ้นราครับผม ตอนแรกผมเอาไปตกครับแต่มันไม่ได้ครับผมก็ทิ้งไว้ประมาณ 15 วัน 15-16 วันครับ มันก็แบบ ลาแล้วผมปิดฝาไม่สนิทด้วยครับ แล้ววันนี้ผมก็มาตกมันก็แบบ เหม็นครับ มันก็กินดีอยู่ครับ ถามว่าสุดยอดไหมก็สุดยอดครับ ก็รอรับชมกัน ได้ครับ ตกไปหนึ่งทีครับ ขึ้นกลางอากาศครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป เอา วันนี้ผมได้ปลา2ตัวครับผมก็จะปล่อยไปแล้วครับ เพราะว่า แล้วผมจะปล่อยแล้วครับ เขายังไม่ตายนะครับ เนี่ย โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมขอตัวเก็บของกลับบ้านกันครับมืดแล้วครับ โอเคครับ บาย